นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกหมูผัดใส่ข่าค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกสะใภ้แม่พินจะมาทำผัดน้ำพริกใส่ข่านะคะ นี่ค่ะ หมู 400 กรัม แล้วก็อันนี้จะเป็นข่าที่เราคั่วไว้นะคะ แล้วก็หอมคั่ว แล้วก็พริกจินดาใหญ่ แล้วก็พริกจินดาเล็กค่ะ แล้วก็ชูรส น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ หรือว่าน้ำตาลโตนดนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ ตำพริกใหญ่กันนะคะ นี่ค่ะ ที่เราคั่วไว้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็หอม อันนี้คือ3อย่างนี้ตำให้เข้ากันเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาผัดพริกหมูเลยนะคะ ใส่น้ำมันจ้ะ เรามาเจียวกระเทียมก่อนนะคะ ให้หอม นี่ค่ะ ใส่ที่เราตำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็คั่วพริกให้หอม คั่วให้หอมก่อนนะคะหมูลงไปเลย หมูที่เรารวนไว้ รวนหมูให้แห้งก่อนใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่ครึ่งหนึ่งก่อน ใส่ตัวหวาน ใส่น้ำปลาใส่น้ำ4ช้อนชาผัดให้มันแห้งพอประมาณนะคะ ไม่ต้องแห้งมาก เสร็จแล้วค่ะ มาตักใส่ถ้วยกันเลย น้ำพริกผัดหมูสับใส่ข่านะคะ ขอบคุณค่ะ Thank you terima kasih kamsia.